ไอโอ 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 ไอเอิร์ธ
เฮ้ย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  เฮ้ยระเบิดระเบิด เฮ้ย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 
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกกล้องเดี๋ยว เอาตะเกียงดับได้เลยเด็กๆดับได้เลยดับได้เลย กลุ่มไหนยังไม่ก็ใจเย็นถ้ามันพองมากเรากลัวมันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ดับได้เลยนะครับ
เฮ้ยอย่าจับ
เนาะ
ป้อง
หนูสองกลุ่มนี้หนูบันทึกได้เลย
มันเป็นยังไง
เนี่ยสองสามกลุ่มนี้หนูบันทึกได้เลย
ลูกโป่งมันเป็นยังไง
ขยายตัว
ขยายตัวครับ
ถ้าหนูกลัวมันระเบิดหนูก็ดับตะเกียง นะครับ นะ
การทดลองนี้ครับ เสร็จจบหมดแล้วครับ
ดับได้เลยครับ
อุ้ยร้อน ไอโอ ไอโอ โอ
ครูดูมาทำ มันจะหกเสร็จเนี่ย
อย่าเล่นไม่เอา
ต่อไป เสร็จยัง
ยังครับ
สังเกตนะจ๊ะ
ครับไม่โรงเรียนแล้วครับ
หอมอ่ะ หอมกลิ่นครับ
อ้าวเสร็จแล้วอ้าวทุกคน ตรงนี้ลูกชายลูกสาว เอาสมุดขึ้นมาให้คุณหน่อย เพราะเราต้องทำไอ้ที่อยู่ในกล่อง เขียนเรื่องปฏิบัติการ เรื่องการหดและการขยายตัวของวัตถุ เอาสมุดขึ้นมาเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ แก้วให้ดับตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ ให้ออกมาดับนะครับ ดับดึงออกมาดับนะครับ
โอ้ยเหี้ยน้ำเดือดแล้ว
ดึงออกมาดับนะครับ เพราะเดี๋ยวเกิดอันตรายนะหนูอย่าเล่นกันนะน้ำมันเดือดผุดๆเลยนะ
ถ้าน้ำมันเริ่ม
โอเคขอบใจมากกลุ่ม 3 และกลุ่ม 7 ตอนนี้เสร็จแล้ว
ถ้าน้ำมันเริ่มระดับขึ้นมาเกือบจะสุดอะให้เราดึง ตะเกียงแอลกอฮอล์มาระดับ
กลุ่ม3กลุ่ม7เสร็จแล้วเนาะเห็นแล้วนะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ ถ้าสังเกต นะครับกลุ่ม4เอาออกดึงออกตะเกียงแอลกอฮอล์ออกได้เลยแล้วดับเลยครับ
เอามาม่าไปต้มไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสังเกตในแท่งแก้วนะหนูสังเกตอย่าเพิ่งเอาออก ของเหลวกำลังจะเพิ่มขึ้นเห็นไหม
รอควันขึ้น เรามีหน้าที่รอ
เห็นไหมดูของเหลวในหลอดแก้วนะครับลูกเห็นไหม หนูสังเกตดูของเหลวในหลอดแก้วนะ
ดึงเลยปะ
ยังดิ
ดูของเหลวในหลอดแก้ว
เอาออกเอาออกเร็วเอาออก
เห็นไหม มันเป็นไงหนูของเหลวในหลอดแก้วหนูดูนะ
ดับดับ ไอ้ควาย
เฮ้ย ของเหลวในหลอดแก้ว หนูเห็นไหม
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอโอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาออกได้เอาออกได้
ถ้ามันถึงออกมาวะ มันรั่ว
โอเค ของเหลวในหลอดแก้ว เนาะ
ถ้าโดนจะร้อนปะ
ร้อนดิ
หนูบันทึกในหนังสือได้ยังเมื่อกี้
ลองจับดิร้อนไหมเย็นไหมล่ะเนี่ยมันร้อน
หนังสือหนูบันทึกได้ยัง
ไอโอ
สถานะมันคือของแข็ง เขาเรียกว่า ไอ้ที่เป็นวงกลมนี้เขาเรียกว่าลูกตุ้ม
ตุ่ม
ลูกตุ้มเหล็ก ของครูไม่มีมันหลุดไม่รู้หายไปไหน ของหนูจะมีทุกคนครูซื้อมา9 อัน อันนี้คือลูกตุ้มเหล็ก อันนี้คือ ห่วงเหล็ก โอเคเข้าใจนะครับ อันนี้คือของแข็งที่มีสมบัติเป็นโลหะมาดูครับ เราจะบันทึกไปพร้อมๆกันครับมาทำข้อที่1ครับข้อที่1ครับ ข้อที่1มันเป็นยังไงคุณครูให้ทำอะไรครับ ลองใส่ดูสิ ลองใส่ดูสิ เป็นไง กลุ่มไหนใส่ได้ก็ใส่ได้กลุ่มไหนใส่ไม่ได้ก็เรื่องของเขาก็บันทึกตามกลุ่มของเธอไป บันทึกตามความเป็นจริงไปที่คือหน้างานของเราครับ บันทึกตามความจริง ถ้ามันรอดห่วงได้ก็รอดถ้ารอดไม่ได้ก็แล้วแต่ของเธอ ครูไม่เกี่ยว ไม่เป็นไรก็แล้วแต่แล้วกลุ่ม